อ๋อ ตึกปลาย่อนปักมือเลยพี่สามโต โอ้แสบเบิดสี่โตปลาย่อน จับเอาไปกวน ปลาลาดปลาลาด ปลาลาดละ ปลากด ปลาย่อน ป้าฝนตกฝนตกฝนตกพี่ มืดคักอะลี ตกมาแต่ประเทศเวียดนามบ่ได้พายุเข้ามืด สบายดีพี่น้องมาเด้อมาตึกแห่นำกัน เมื่อวานนี้ก็มาตึกกับบ่พางมื้อนี้ก็มากับบ่พางสองคนคือเก่าเมื่อวานนี้เฮามาตึกแต่พี่ เราไปฮอดพุ่นจนจนแบบแถวพุ่นน้ำมันยืงขึ้นน้ำเขื่อนมันยืงขึ้นตอนนี้น้ำเขื่อนคือมันลดลงหลายซ้ำกับฤดูแล้งซ้ำกับฤดูเดือนสี่เดือนห้าเลยนะทำมันบกลงแห้ง และมื้อนี้ก็มาตึกอีกครั้งเมื่อวานนี้ก็มาตึกก็ได้หลายอยู่ประมาณ สี่ห้า โลและมื้อนี้ก็มา มาอีกว่าสิได้บ่ได้ก็ยังบ่ฮู้นะเพราะว่าการหาอยู่หากินมันก็หมู่มันหมู่ประมาณแม่นอยู่ป่ามันออกแต่บางครั้งก็บ่ได้ ก็สิลองตึกทางนั้นคือเก่าแหละเพราะมันมันง่าย หาตึกแถวๆพุ่นแหละเบิ่งบรรยากาศน้ำลงแห้งเลยพี่น้องนี่ เมื่อกี้นี่นะฝนตกก็เลยบ่ได้ถ่าย เมื่อกี้นี่ตกแห้งแห้งตกแต่แกงเหรียญเบิ่งนี่นะ อันนี้นะน้ำมัน ลงลงหลายบรรยากาศฟ้าหลังฝนนี่ ผู้สิตึกไปฝั่งนั้นแหละ ลุ่มเกาะไปพุ่น จะได้การติดตามรับชมมากับบ่พางนี่
สบายดี
อืม ไปก่อนพี่น้องเอ้ย ทางลงเปื้อนแห้งเลย อ๋อเหือเต็มอยู่ตอนนี้ เบิ่งนะฝนตกเมื่อกี้นี่นะเปียกเบิด อ๋อ
คุยแล้วเลย
โอ้น้ำเข้าเต็มเหือเลย เหือบ่ Hieng ก็จับได้นี่ ใส่ละลำใดในเหือบ่ Hieng โอ้โหติดกันเลย อันนั้นเหือบ่ Hieng อันนี้เหือบ่เดือนแต่จักนะใส่เหือบ่เดือนตั้งแต่เราไปป่ามื้อนั้น ยังบ่ทันเอาขึ้นใส่เหือเราเอง ตึกวานนี้ก็มาตึกประมาณแปดโมงปลาย มามื้อนี้มาแต่ หัวค่ำเนี่ยประมาณหกโมงครึ่ง โอเค คืนวันนี้ก็จอดไว้นี่แหละ คันบ่มีไผมาตึกมีแต่เฮานี่ก็ได้อยู่ ปึ๊บ โอ้ น้ำลดลงตลอด เลิกอลิขี้ตมตัวนี้ ปลาบ่ทันได้ออกครับ ปลานาน ขี้ตมเลิกตอนนี้ นำลง ปลาพอดีเฮ็ดปลาแดก พอดีเฮ็ดแห้ง ปลาแห้งเป็นโตเลยครับนี่นะ ใครอยู่บาทละสองโตพอได้เก็บ แต่คืนวันนี้บาทละสิบละซาว ปลาบ่ทันออกซ้ำนี่นะ หากก็หกโมงปลาย คือแล้วปลา ลูกปลาเค็ง ตัวนี้ก็ ลูกปลากด ปลาเค็งปลาเค็งน้อยปลากดปลากดน้อย น่าจะแม่นบ่ทันออก เพราะคืนวานนี้ตึก ตึกดึกกว่านี้ ได้ทำไม โอ้ยอมเลย ตึก หลายบ้าน สู่บาทเดียวเมื่อคืนนี้บ่ได้คืนวันนี้บ่ได้ โอ้ ไปดอก อ๋อ ตึกปลายอนปักมือเลย สามโต โอ้แสบเบิดสี่โตปลายอน อืม ตึกอยู่แกงบ่ถึกมาถึกตึกอยู่พี่ คือกันกับบนตึกคืนวานนี้เลยโอ้ปลายอน โอ้ใช่เลย เหยียบนิ้วบ่ได้อันตรายสุดๆเลยนะ อืม ปลายอน ไปตึกอยู่แกงที่นี่บ่ได้ถ่ายซ้ำ ก็ได้มาจำนวนหนึ่ง ตัวหนึ่งนะปลาใหญ่ มื่นอยู่แกงเลยบ่ได้เอากองไปนำ ปลาสกาง ตัวใหญ่นะเกือบโลเกือบไซโล ไปตึกอยู่แกงบ่ค่อยได้ปานใด บ่ทออยู่พี่ บาทนี้ก็ถืออยู่ ชะละแยงหนึ่ง สี่โตห้าโตหกโต ปลาออกดึกอหลีตึกอีนี่บ่ได้
คืนนี้ซ้ำนี้ห้ากะมาเออคืนวันนี้นะ ปลากระแตปลาตัวใหญ่ๆ เออ อยู่พี่ครับพ่อพอถืออยู่ บาทนี้ห้าโตบาทห้าหกโต ปลามันบ่ขึ้นแกง มันจะอยู่แถวน้ำนิ่งแท้พี่ ตึกยากบนขี้ตมขี้ตมจำขา จนคุงยังบ่เป็น <laughs> โอ้ถึกตัวเดียว จับเอาบ่ปวน แบบสี่แหละพี่น้องเออหาอยู่หากิน บ่ได้ง่าย คือเมื่อวานนี้กับบ่พางนะสามเทื่อออกป่า ไปหายิงตอนเว้นก็บ่ได้ไปหายิงตอนแลงก็บ่ได้อยู่บ้าน ไปมาตึกแห่อีก จึงกุมกินเมื่อวานนี้ บางคนว่าง่าย อยู่บ้านนอกบ้านนาคือแบบนี้แหละโคตรทรมานโคตรยาก แต่ว่าคันบ่บ่หาอยู่บ่หากินก็บ่ได้กิน ปลาลาดปลาลาด ปลาลาดแล้ว เออ ระวังนะ ระวังมันขบได้ เป็นลังเป็นน้ำโอ้ตัวน้อยนี่ ปล่อยซะ
ได้บ่
มันจะออกได้บ่
บ่ได้
ปลดจนได้ได้มัน ขอยย่านแต่น้ำมันเออโอ้ เอา ปอตะพึ่งเลย ปอตะพึ่งเลยท่อนี่ กลับก่อนกลับก่อนบัดนี้ บ่ค่อยมานปานใด แต่น้อยกว่าวานนี้ คือแบบซี้แล้วข้อยจึงเว้าตลอดว่าการหาอยู่หากินบ่แน่นอนนะ เบิ่งคืนวานนี้นะคิดว่าตึกหลายตึกดนแบบนี้นะคือสิได้หลาย มื้อนี้ก็ บ่ปานใด สะสมปลาเฮามากันได้มากันนี่แหละ ปลากด ปลาย้อน ปลาสกาง ได้มาประมาณสองโลปลาย วานนี้ประมาณห้าโล ก็ส่ำนี้แหละ พอพออยู่พอกินอยู่ส่ำนี้พอได้แก้ไขตอนเช้ามื้ออื่น ตอนนี้แหละใหญ่คักนี่เนาะบ่พัง ได้ปลาหลายประเภทอะไรคืนนี้เนาะ บ่ให้มันตึกต้มไหมไว้โอเค เออปินเลย บ่ปีกัน หลายประเภทอะไร ปลาพอดีคักนะคิดว่าสิได้หลายแล้วว่าสิเฮ็ดแห้งไว้ เฮ็ดตอนรับอันงานกินแจะ งานกินแจะก็คืองานกินข้าวใหม่นะ ทางบ้านเฮาปีหนึ่งครั้งหนึ่งปีหนึ่งเทื่อเดียวสำหรับพี่ พี่น้องของชาวเฮา ก็ไผว่างไผสะดวกก็มาลิ้นมาม่วนมากินมาเที่ยวนำกันได้เด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งฮีตของประเพณีวัฒนธรรมของบ้านเฮา ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง บ่แม่นงานกินงะเขาจะเอิ้นว่างานกินแจะก็คือกินข้าวใหม่นั่นแหละก่อนที่ว่าเก็บเกี่ยว เข้าไร่เข้าสวน จะมีงานตัวนี้เกิดขึ้นมาทุกๆครั้ง ก็คือมื้อวันพุธ มื้อฮื้อมื้อวันพุธ มื้อวันที่สิบเอ็ด เดือนเก้าหรือว่าเดือนกันยา ได้บ่หลายแต่ก็ โอเคอยู่นะส่ำนี้นี่ถือว่าบ่ลุกขึ้น ส่วนกินข้าวก็พุ่นแหละมากินอยู่บ้านพุ่นพี่น้องเอ้ย อืมได้ปลาลาดนำ ไป นี่มาฮอดบ้านเลย ปั่นก่อน ปั่นนำปิ้งนำ ปิ้งส่ำนี้พอ แม่จ้าติสมบุญ
จูจาง
ปิ้งบ่หลายดอก บุญเราบ่กิน
กินมัน
เรากินอิ่มแล้ว
จ่าเขาเป็นตรง เหลือ ตัวสุดยิน แน่นอนมันตกกันเลย
หนึ่ง สอง หกโต
อืม
พัง
มีปอน
ได้เดียวนึงปิ้งจนเป็นแปะอาการ
เบิกบอล
บ่พังปิ้งคุยสิปั่นปลาให้คน
นั่นเราต่างมันทายแน่นอน ไม่ อี
ปลาปิ้งของเราก็เริ่มได้ที่แล้วนะบัดนี้ แจ่วก็บ่ต้องตำไปลำบากอีก แม่เพิ่นตำไว้แล้ว ตำทุกมื้อ โอ้ เหล็กปิ้งจนดำ ปิ้งได้หกโตนี่ก็พอแล้ว กินแบบปลาสดๆเลย ว่าสิกินอยู่พุ่นก็ยังยากก่อไฟก่อหยังอีก มากินอยู่บ้านดีกว่า พ่อแม่เพิ่นกินเบิดแล้ว เพราะว่ามันดึกตอนนี้ สุกเรียบร้อยแล้ว กินได้สองคน แต่ละคนเขากินหมดแล้ว ฮ้อนท้องวาบๆอยู่ตอนนี้ กินข้าวตั้งแต่ไปดองพุ่น ตั้งแต่สิบสองโมงบ่ได้กินข้าวแลงเลย แล้วก็มากินส้ม กินตำมักแตง ว้าย มาเด้อพี่น้องกินข้าว
มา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 พี่น้องกินข้าวเหมือนกัน
โอ้ เอาสตาร์ทเลยบัดนี้คืนวันนี้ก็กินข้าวดึก
อืม
Ăn rồi.
อืม เอาเพิ่มยอดแบบจำจำนะจำมันต่อ
Bị ăn tỏi.
อืม มันจะทางกันเลย
Rồi.
อืม
Giờ đầu tiên.
อืม เจอแต่แย่เราแต่
Nó từ giờ rồi.
แบบนี้นี่
Chơi như vậy.
มันจะอันละเมนเนี่ย
Chơi như vậy.
อืม
À mà dư đó.
เรือ
Cái này, cái này, cái này mơn.
เรือ เอิน
Cái bờn.
ถีด ไอ้ข้าวน่าเสียเลย
Đây là không không đang bỏ lòng rồi. Mình thằng sẽ ai họ là cái này. Mà tiền lại ai khao nó sẽ đây. Giờ.
กินข้าวดึก นอนดึกแต่ละคืน อยู่บ้านหรืออยู่ป่านี่ ปกติเลย นอนดึกตลอดเลย แต่ละคืนนี่บ่ต่ำสิบเอ็ด สิบสองโมงจะได้นอน ตัดต่อคลิปกับมันตัดต่อกลางคืน มันจะบ่มีเสียงรบกวน เมื่อยแน่แต่ก็สู้ก็ลุยนั่นแหละ เพราะว่าเราเป็นเสาหลัก คันเราบ่หาก็บ่มีหยังกิน คือสองสองสามมื้อก่อนน่ะข้อยบ่สบายเนี่ยบ่ได้ไปหา อดแนวกิน คันอยากข้าวตอนดึกก็เก็บยอดหมากบวบ เก็บหมากบวบ ลวกกิน ทรมานแรงบ่มีอาหาร บัดอาการดีขึ้นก็ค่อยไปหากินอีก หากินก็มื้อประมาณมื้อ มื้อมานมื้อบ่มานนั่นแหละ เมื่อวานนี้น่ะไปตอนเที่ยง ข้อยได้ข้อยได้นกกระหลิวตัวหนึ่ง บ่พังบ่ได้ ไปตอนแรกบ่พังได้นก นกกระแสวตัวหนึ่งข้อยบ่ได้ หากินยากตัวนี้ แบบคนหลายคนเข้าไปหามันลัก มื้อนี้ก็กับแลงวันนี้หากินทางนำก็พอได้อยู่ พอกุมอยู่กุมกินอยู่นะ เอาสำหรับ อี พี นี้ก็บ่มีหยังหลายก่อนอื่นขอบใจพ่อแม่พี่น้องทุกคน ที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กำลังใจบ่ Hieng อยู่มาตลอด ถ้าตอบคอมเมนต์ช้าก็ต้องขออภัยนำเพราะว่า ซิมบ่ Hieng น่ะตายหากะไปจูนได้มื้อนี้ ไปก่อนพี่น้อง ขอบใจ บาย
บ๊ายบาย